สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 11 เดือน 8 นะคะ 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจมานำเสนอแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้แนวทางที่น้องแอดให้ไปนะคะมานะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนเช่นเคย ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ ในวันนี้นะคะ ลาวพัฒนา น้องแอดให้เด่นที่ 4 กับ 1 นะคะ ท่านใดชื่นชอบก็ตามได้นะคะ ส่วนตัวที่จะวิ่งจะรูดให้วันนี้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 4 ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะพี่ๆ ถ้าไม่ชอบ 4 ก็เอา 1 นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่มารับชมแนวทางในวันนี้ โชคดีนะคะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้ก็แล้วกันนะคะ พี่ๆ จะได้มีโชคลาภกัน สำหรับตารางก็จะมี 4 1 8 6 9 แล้วก็ 3 นะคะ พี่ๆ เด่นที่ 4 กับ 1 จับคู่จับวินกันได้นะคะ ในสูตรนี้ 41 46 48 49 นะคะ แล้วก็ 47 นะคะ พี่ๆ ท่านใดชอบก็อย่าลืมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้พี่ๆ สมาชิกนะคะ เฮงๆ ปังๆ กันนะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ ในสูตรนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ที่เพิ่มเพื่อนมาแล้วยังไม่ได้เข้าก็ทักมาบอกนะคะ ว่าขอเข้ากลุ่มแนวทาง เดี๋ยวน้องแอดจะดึงเข้านะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ON 977211 นะคะ ท่านใดสนใจก็แอดมาได้เนาะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ สมาชิกที่มารับชมแนวทางวันนี้นะคะ โชคดีร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ เป็นเพียงสูตรคำนวณ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ